คนอยู่ก็นั่งสมาธิไป ใช้เวลา ที่เหลือครึ่งชั่วโมงนี้ ให้ได้กำไร มากที่สุดเท่าที่จะได้กำไรมาก ฟังให้เกิดปัญญา พิจารณาตามให้เกิดปัญญา ใครทำให้เกิดปัญญาได้คนนั้นจะได้กำไรในชีวิตมากมาย เราขาดทุน เรื่องของโลก เรื่องความวุ่นวายของโลกนี้ทำให้เรามีแต่ขาดทุนกับขาดทุน ก็เหมือนว่าจะแย่งกันขาดทุนด้วยซ้ำไปทั้งๆที่อยากได้กำไร เรามาเอากำไร ในจิตที่สงบ และเกิดปัญญา นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า มีโอกาสพิจารณา ก็อย่าละเลย ทันที เรามีฐานของจิตที่สงบไว้เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย เอาจิตที่สงบเนี่ยมาพิจารณา ให้ได้กำไรให้ได้ปัญญา อย่านิ่งนอนใจ ชีวิตเราไม่แน่นอน จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ หาอุบาย ทุกอย่างที่จะทำให้เรา ได้ความรู้เกิดปัญญา ถ้าเราดิ้น เหมือนกับจิตที่มันหมุนติ้ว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 อยู่ตลอดเวลา เหมือนนกกระทาที่อยู่ในกรงที่มันเต้นอยู่ตลอดเวลา เจอช่องออกอะไร มันจะบินออกไปทันที มันจะไม่นอนสมอยู่ในกรง รอวันตาย มันไม่ทำอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ท่านชอบเทศถึงเรื่องนกกระทา ที่มันเต้นอยู่ตลอดเวลา เราเห็น ที่เขาเลี้ยงนกกระทาเราก็ชอบมองมัน มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อกี้เลยเดินออกไป ดูพระมหาเจดีย์ในมุมต่างๆ แต่ละมุมก็สวย แตกต่างกันไปทั้งๆที่เป็นพระเจดีย์องค์เดียวกันนั่นแหละ ที่เคยถ่ายสวย ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม แต่มุมใหม่ที่ยังไม่เคยไป ไปถ่ายไปดู พอไปเดินดูครับเออมุมนี้ก็สวยดีนะ ท่ามกลางท่ามกลางความมืดความสงบ ดูแล้วสวยงามสงบในจิตในใจดีจริงๆ ถ้ามาเทียบ กับร่างกายของเรา เห็นมุมไหนมุมไหนมันก็เป็นร่างกายของเรา เหมือนเดิม ถ้าเรามอง แบบชาวโลก แต่ถ้ามองแบบนักปฏิบัติธรรม มันเห็นมากไปกว่านั้น อย่างเมื่อเช้าที่คุณโยมมา พูดถึง ผลของการภาวนาให้ฟัง ที่เห็นกายกับจิตนั้นแยกกันไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ไง มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่คน มองไม่เห็น แต่ผู้ที่ปฏิบัติถึงจะมองเห็น มองเห็นความเป็นจริง เป็นพยาน ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสอนไว้ จริง เราได้เห็นตามแล้ว ทำให้ชำนาญ ให้เป็นวสีชำนาญ เขาจะต่อยอดของเขาไปเรื่อยๆจะได้ความรู้ แปลกใหม่ไปเรื่อยๆ ความหลงความเข้าใจผิด ก็จะคลี่คลายไปเรื่อยๆ จะเห็นความจริงไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นโอกาสทองในพรรษานี้แล้ว เมื่อได้รับผลดีแล้ว ก็ทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ให้เป็นกำลังใจ ทำกายให้วิเวกทำจิตให้วิเวก ถ้าเราบริหารกายเป็นจิตเป็น มันก็วิเวกได้ เราหลีกเร้น คนหมู่มากโดยไม่จำเป็น ใช้เวลา กับการหลีกเร้นให้มาก เพื่อให้กายวิเวกได้มาก เพื่อจะได้ให้จิตนั้นวิเวกได้มาก เราจะได้มีโอกาสได้พิจารณาธรรมได้มาก ทำให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้น เป็นผลดีกับเราทั้งนั้น นี่แหละโอกาสทองมาถึงด้วยกันทุกคนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะใช้โอกาสทองนี้ ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร ให้เชื่อมั่น ในความสามารถของเรา คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ คนอื่นสงบได้ เราก็ต้องสงบได้ คนอื่นกิเลสตัณหาเบาบางลงได้ เราก็ต้องเบาบางลงได้เหมือนกัน คิดให้เป็นบวก คิดเพื่อให้เกิดกำลังใจในการต่อสู้ของเรา เหมือนดังที่ ครูบาอาจารย์ท่าน มารายงานผล การปฏิบัติ ให้ครูบาอาจารย์ฟัง ผู้ที่แอบฟัง หรือได้ยินได้ฟังด้วยก็เกิดฮึกเหิม อยากปฏิบัติให้ได้บ้าง ไม่มีอิจฉาริษยาอะไร เพราะใฝ่ดีอยู่แล้ว นี่แหละ ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งเห็นผล เราเองเห็นผลเราเอง จึงว่า คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน พอจิตใจที่ ได้รับการฝึกฝนอบรมมาได้ผลที่แตกต่างกัน ใครอบรมตัวเองได้มาก ผลดีก็จะเกิดกับตัวเองมาก จึงชี้ให้เห็นว่า เออ ให้มองแผ่นดินไว้ ให้มองผ้าขี้ริ้วผ้าเช็ดเท้าไว้ เนี่ยทำให้เป็นดังแผ่นดินทำให้เป็นดังผ้าขี้ริ้วผ้าเช็ดเท้า ไม่มีตัวไม่มีตนอะไร ไม่มีอัตตา แผ่นดินไม่มีอัตตา ไอฮิริ้วก็ไม่มีอัตตาไม่ถือตัวถือตนใครจะทำอะไรก็เชิญตามสบายไม่เดือดร้อนอะไร ทำเราให้ไม่เดือดร้อนอะไร เห็นก็ไม่เดือดร้อน ได้ยินก็ไม่เดือดร้อน ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสก็ไม่เดือดร้อน ต้องทำให้ได้อย่างนั้น เพราะถือว่าเป็นการฝึก เป็นการปฏิบัติธรรม เราไม่ใช่ชีวิตแบบชาวโลกทั่วไปมันจริงจังไปหมดเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผู้ปฏิบัติธรรมนี่ทุกอย่าง เป็นเครื่องทดสอบ ให้เราผ่านไปผ่านไปสอบให้ผ่านสอบให้ผ่าน เห็นรูปก็สอบให้ผ่าน ฟังเสียงก็สอบให้ผ่าน ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสก็สอบให้ผ่าน ผ่านคือยังไง ก็สักแต่ว่า เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสก็สักแต่ว่า ไม่ไปยินดียินร้าย กับสิ่งที่เห็นที่ได้ยินดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสแล้วก็แล้วไป แล้วก็แล้วไป เนี่ยสักแต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปเกิดขึ้นแล้วผ่านไปนี่คือการศึกษานี่คือการ เข้าถึงความจริงของสรรพสิ่งทั้งหลาย มันก็แตกต่างกันบางคนเห็นแล้ว เกิดอารมณ์ บางคนเห็นแล้วก็เฉยๆก็สิ่งที่เห็นอันเดียวกันทำไมมันจึงแตกต่างกันในมุมมอง เสียงที่ได้ยิน ก็เสียงเดียวกัน แต่ความรู้สึกของผู้ฟังแต่ละคนแตกต่างกันไป ชอบใจก็มีไม่ชอบใจก็มี นั่นเพราะเกิดการปรุงแต่งเสวยอารมณ์ ทำให้ไม่พบความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น เราพยายามตัด พยายามตัด ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ตัวเสริมตัวแต่ง มันทำให้เราวุ่นวาย ทำให้เราหนี ความเป็นจริง เหมือนกับเราอยากจะหนีความแก่ อยากจะหนีความเจ็บอยากจะหนีความตาย แล้วมันหนีได้ไหมล่ะ มันเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตาย ก็ความจริงมันเป็นอย่างนั้นเราจะไปหลบไปได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ เราจึงจำเป็นต้อง ยอมรับความจริงอยู่กับความจริงยอมรับความจริงเสีย เป็นเพื่อนกันเลย เป็นเพื่อนกับความแก่เป็นเพื่อนกับความเจ็บเป็นเพื่อนกับความตายเสียเลย จะไปทะเลาะ อะไรกับไอ้ กับสิ่งที่เราจะต้องเป็น มันเป็นทุกข์เสียเปล่าๆนี่แหละธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า รอการพิสูจน์จากพวกเราทั้งหลาย ให้เห็นความจริง ถ้าทุกวันไม่มีการปรุงแต่งอะไร ชีวิตเราปกติราบรื่นราบเรียบ สบายสบาย ไม่ใช่ตาไม่ดูไม่ใช่หูไม่ฟังมีตามีหู แต่ทำไมเราถึงสุขได้สงบได้ ก็เพราะเรายอมรับ เราไม่ปรุงแต่งอะไร วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าในพรรษานอกพรรษามันก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ปรุงแต่ง ไม่ใช่ว่าในพรรษาเห็นอย่างนอกพรรษาเห็นอย่างในพรรษาได้ยินอย่างนอกพรรษาได้ยินอย่างไม่ มันก็เหมือนกัน เหมือนกับดวงอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกในพรรษานอกพรรษาก็ขึ้นทางทิศตะวันออกเหมือนกันตกทางตะวันตกเหมือนกัน มันไม่ได้แตกต่างกันเลย เห็นมันเป็นเรื่องธรรมดามองมันเป็นเรื่องธรรมดานี่มองอย่างธรรมะ มองให้ ให้เกิดปัญญา ได้ยินให้เกิดปัญญา สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ให้เราเห็นให้เราได้ยินเนี่ยเอาให้เกิดประโยชน์ให้เป็นกำไรแก่เราให้หมดให้มาก นักปฏิบัติธรรมนี่ เกิดมาเพื่อกำไรไม่ใช่เกิดมาเพื่อขาดทุน เกิดมาเพื่อรู้ไม่ใช่เกิดมาเพื่อหลง รู้อะไร รู้กิเลสของเจ้าของ รู้ความโลภของเจ้าของ รู้ความโกรธของเจ้าของรู้ความหลงของเจ้าของ รู้ความเห็นแก่ตัวของเจ้าของ นั่นรู้ความยึดมั่นถือมั่นในกายในจิตของเจ้าของนั่นอีก ถ้าเรารู้แล้วรู้เท่าทันแล้วเรายังจะเชื่ออีกเลย นี่ต้องกลับมาถามเจ้าของอีกว่ารู้เท่าทันแล้วยังจะเชื่ออีกเลยรู้ว่าโลภยังจะ ยังจะสนองความโลภที่ทั้งทั้งที่รู้เลย นี่ เริ่มเริ่ม เริ่มทะเลาะกับเจ้าของแล้วไม่ต้องไปทะเลาะกับใครแล้ว ถ้ามุ่งหาความจริงมุ่งหาธรรมะนี่ต้องทะเลาะกับเจ้าของเท่านั้น แต่ถ้าหาเวรหากรรม หาศัตรูเนี่ยเที่ยวไปทะเลาะกับชาวบ้านเข้าไปเถอะนั่นแหละได้เวรได้กรรมได้ได้ศัตรูเพิ่มขึ้น ได้บาปเพิ่มขึ้น ได้ความวุ่นวายเพิ่มขึ้น ทะเลาะกับตัวเองดีกว่าได้ปัญญาได้บุญได้กุศล ได้ความรู้ ได้บารมี ได้กำไรตลอดเวลาทะเลาะกับตัวเองนี่ นี่นะคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ดูตัวเอง ให้เห็นความผิด เห็นข้อบกพร่องของตัวเองเพื่อเราจะได้แก้ไข เพื่อเราจะได้พัฒนาจิตใจของเราตัวของเรา ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ให้จิตนี้เย็นเย็นลง ให้จิตนี้เบาลง ที่เราแบกอันนั้นไว้อันนี้ไว้ มันต้องเป็นในรูปนี้ ของหนักๆเราจะยกขึ้นที่สูงไหวไหมล่ะ มีแต่ของเบาหรือไม่มี อะไรที่แบกเลยมันเดิน เดินฉลุยไปเลยสูงแค่ไหนก็เดินสบาย จิตก็เหมือนกันนั่นแหละ มันเพลียแปรไปโดยกิเลสตัณหา ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพลียแปรหนัก เป็นทุกข์ หาความสงบสุขไม่ได้ นักปฏิบัติจึงจำเป็นที่จะต้อง ถอดถอนหรือชำระ กิเลสเครื่องเศร้าหมองในใจของตัวเองนี้ออกเสมอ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  มันควรจะมากกว่าอาหารสามมื้อโดยซ้ำไป รู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ชำระเมื่อนั้นรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ชำระเมื่อนั้น ในวันหนึ่งอย่ารู้สึกตัวแค่สามครั้งเชียวหรือ เท่ากับมื้ออาหารสามมื้อเชียวหรือ สะสมกิเลสเครื่องเศร้าหมองมา มากภพมากชาติแล้ว เมื่อ มาเกิดในชาตินี้ มีโอกาสทองอย่างนี้แล้ว อย่าชักช้า เร่งตัวเองเสมอเสมอเสมอเหมือนกับสว่านจี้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 อยู่เรียกว่าให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เป็นอย่างนั้น เดินทบาทเดินบิณฑบาตนี่ แล้วมันก็จะหอกไปอยู่นะนี่ ข้างหลังจะแทบตามไม่ทัน บางทีก็ต้องคอยเบรก มันเร็วเกินไป มันเป็นเอง ไม่ใช่รีบไม่ใช่เร่งแต่มันเป็นของมันอย่างนั้น คิดอ่านอะไรมันก็เร็ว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 เพราะเราปั่นมันอยู่ตลอดเวลาเราไม่นิ่งนอนใจ พอฝึกไว้อย่างนั้น มันก็จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา พร้อมจะรู้พร้อมจะเห็นพร้อมจะทิ้งอยู่ตลอดเวลา ไม่รีรอ โดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมนี่ต้องพร้อมจะทิ้งมากกว่าพร้อมจะเก็บเราเก็บมามากแล้วเราเป็นชาวโลกมานานแล้วหลายสิบปี มีแต่เก็บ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  โลภ อยากได้ อยากให้เหมือนเขาเดี๋ยวอยากให้เหนือกว่าเขา มันก็เป็นทำนองนี้ เอาเขามาเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบกับเขาก็เป็นอย่างนั้นมันก็เหนื่อยเพราะการเปรียบเทียบ แต่พอเป็นนักปฏิบัติแล้ว มันต้องทิ้งแล้วล่ะ มันตัวถ่วง ไอ้สิ่งสะสมมามันเป็นตัวถ่วง มันเป็นญาติธรรม ที่เคารพนับถือกัน มากๆมาเยี่ยมมาสองสามวันที่ผ่านมา โอ้ชอบอ่านหนังสือธรรมะ เก็บไว้เป็นตั้งๆเลย จะไม่ให้ใคร แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อ่านแล้ว เออเก็บไว้ทำไม ไม่อ่านก็แจกจ่ายเข้าไปให้เขาไป เสื้อผ้าพอได้เต็มไปหมดเลย ไม่ได้ใช้แล้วก็แจกเข้าไปดีให้เขาไป ทำไมต้องให้เขาไปก็ไม่ให้มันยึดถือมีอะไรมันก็ยึดถือเพราะสิ่งที่มีนั่นแหละ ทำให้มันว่างสิ บอกเข้าไปอย่างนั้นให้มันว่าง มองไปทางไหนก็มันว่างมันโล่ง เลยบอกเข้าไปว่าไปดูในห้องนอนเรา ที่กุฏิมีแต่รูปหลวงปู่กับเราเท่านั้น นอกนั้นโล่งไปหมดเลย เราเห็นอะไรโล่งๆมันก็ซึมซับแต่ ความโล่งๆว่างๆ มันไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงใย ให้มันไปไกลหูไกลตา สมบัติพระสถานอะไรไปไกลหูไกลตา อย่าให้มันเป็นผีบ้า ถึงจะมี เราก็เห็นว่ามันแค่ แค่ของเกิดดับ ของสมมติ ไม่ใช่ของเราพร้อมจะทิ้งมัน มันต้องคิดอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยมี แต่พร้อมที่จะทิ้งมันได้พร้อมที่จะสละมันได้ตลอดเวลา แล้วเราทั้งท่านก็เหมือนกัน มาถึงจุดนี้แล้ว ต้องคิดถึงเรื่องทิ้งให้มาก ปล่อยวางให้มาก สมบัติพระสถานต่างๆ ถ้ามันเป็นตัวถ่วง ถ่วงในจิตในใจของเราห่วงใยเป็นภาระเราต้องแก้ไข เดี๋ยวมันจะหน่วงเราไว้ดูดเราไว้ให้อยู่ในโลก เกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเฝ้าสมบัติอยู่นั่นแหละ ห่วงลูกห่วงหลานก็มาเอามาเกิดวนเวียนอยู่นั้นต่อไปอีก เพราะเราไม่คิดจะทิ้งไม่ฝึกที่จะทิ้ง ของมีอยู่ก็ตามแต่มัน ไม่อยู่ในใจเรา ใจเราต้องไม่มีสิ่งเหล่านั้น ไม่ยึดถือสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของเราเอามาแค่ใช้ประโยชน์ บอกว่าการแบ่งปัน การให้การสละ มันเป็นการ ลด ความหวงแหนอัตตาตัวตนของเราได้ดีทีเดียว ฝึกเป็นผู้ให้ไว้ เป็นผู้เสียสละไว้ ชิงเสียสละ ไม่ใช่ชิงที่จะได้ก่อนก่อนเขาเลย อย่าทำอย่างนั้น นั่นกำลังสะสม นิสัยที่ ค้างโลก ทุกข์อยู่ในโลก บอกแล้วว่าโลกนี้เขามีแต่เครื่องทดสอบ สำหรับผู้ปฏิบัติถือว่าเป็นเครื่องทดสอบ เขามีอะไรเขาก็มาล่อทดสอบให้เราติด มีตำแหน่งก็ให้ติดมียศก็ให้ติดมีทรัพย์ก็ให้ติด มีอะไรติดหมด เขาต้องการให้ติดให้คล่อง ให้เรายึดถือ นั่นแหละเขาจะมัดเรา ให้อยู่ในโลกตลอดไป เนี่ยเราต้องรู้เท่าทันถึงบอกว่าถ้าเรา รู้จัก ถ้าเรารู้จักตัวเราดี ไอ้เรื่องที่จะยึดมั่นถือมั่นไอ้นั้นอันนี้เนี่ยมันไม่มีหรอก ก็บอกแล้วมันพร้อมทะเลาะกับเจ้าของอยู่ตลอดเวลาเออมึงจะ มึงจะยึดมั่นเลย กูจะทิ้ง มึงเห็นใจเห็นแก่ตัวแล้วกูสละเลย มันต้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเลยเอาเดี๋ยวนั้น ครูบาอาจารย์ถ้าเขาฝึกอย่างนั้น อร่อยเหรอ อาหารอันนี้อร่อยเหรอเทน้ำลงไปเลย เอากันเดี๋ยวนั้นเลย นี่ก็เป็นอุบาย ที่จะเอาชนะใจเจ้าของ มันต้องทำทุกอย่าง นักปฏิบัติธรรมนี่ต้อง ลำบากจริงๆถ้าในถ้าพูดถึงการปฏิบัติมันอ่านการเอาชนะเจ้าของลำบากมากๆ แต่เราประกาศเป็นนักสู้แล้วจะไปกลัวลำบากเรื่องอะไร เอาทุกข์มาแลกกับการพ้นทุกข์มันคุ้ม มันไม่มีหรอกที่จะเอาสุขมาแลกกับการพ้นทุกข์ในในยุคของเรา ขนาดยุคของที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่มันก็ไม่ใช่สบายนะนอกจาก บางท่านที่สร้างบารมีมาเต็ม ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแสดงธรรมท่านบรรลุพระอรหันต์กันเยอะแยะไปหมดอันนั้นหมายถึงว่าท่านทำมาเต็มแล้ว เหมือนกับบัวที่ พ้นน้ำแล้วได้ได้รับแสงสว่างก็บานสะพรั่งแล้วไอ้เรามันยังไม่พ้นน้ำยุคเราสมัยเรามันมันอยู่ยังอยู่ใต้น้ำมันไม่ ติดเป็นโคลนตมให้เป็นอาหารเต่าอาหารปลากระบุญโขแล้ว มันจึงต้องมีความเพียรสูงมากในยุคของเรานี้จึงบอกว่าต้องอดทนให้มากเพียรให้มาก นี่แหละถือว่า พรรษานี้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในหมู่ปฏิบัติธรรมของพวกเรา ให้เป็นแบบอย่าง ทุกคนจะได้มีความหวัง หวังที่จะได้ เบาจากทุกข์หรือออกจากทุกข์ได้ หมดเวลาเลิกกันเท่านี้